สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินสวยห้วยใหญ่-พัทยา เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 17 ตารางวา เป็นที่ดินสวยทำเลดี ด้านหน้าของที่ดินเป็นด้านกว้างกว้างถึง 66 เมตร ติดทางสาธารณะกว้างๆและด้านยาวของที่ดินประมาณ 82 เมตร ที่ดินถมสูงเสมอถนน ระบบไฟฟ้าประปาอยู่ด้านหน้าที่ดินแล้วค่ะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลง 2 ไร่ 3 งาน 17 ตารางวา ในราคา 19 ล้านบาท เฉลี่ยแล้ว 1 ไร่อยู่ที่ประมาณ 6 ล้านกว่าๆค่ะ เหมาะสำหรับสร้างวิลล่าบ้านพักส่วนตัวหรือว่าจะเป็นบ้านพักสำหรับขายนะคะ หรือจะซื้อไว้แบ่งล็อกขายในอนาคตอยู่ในเขตชุมชนที่พักอาศัยทางเข้าออกสะดวกสบาย รายล้อมด้วยสถานอำนวยความสะดวกและสถานบริการมากมาย สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ